สวัสดีครับ วันนี้ผมตาแจมนะครับ จะมาบอกวิธีการทำกับข้าวหรือทำอาหารแบบไม่ต้องใช้ถ่านใช้แก๊สนะครับทำยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตาแจมด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าทำยังไงครับ ครับอุปกรณ์ของผมก็จะมีนะครับ มีภาชนะนี่เขาเรียก อันนี้ผมจะใช้เป็นกระมังสังกะสีนะครับกระมังสังกะสีผมจะตัดให้พอดีนะครับหรือจะเป็นใช้ปี๊บขนมปังก็ได้นะครับ นะครับ แล้วก็จะมีน้ำมันนะครับ น้ำมันพืชเก่าครับที่ใช้แล้วครับ ตอนนี้อากาศเย็นนะครับ น้ำมันเป็นไข่นะครับ นะครับแล้วก็จะมีกระดาษเช็ดชู่นะครับ เอาไว้ทำเชื้อเพลิงนะครับ นะครับ จะมีเตานะครับ ครับ นี่ก็จะมีเตานะครับ เตาที่เราปกติเราจะใช้ถ่านนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะไม่ใช้ถ่านนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาจุดไฟนะครับ เพื่อจะทำกับข้าวนะครับ วันนี้ผมจะทอดไข่นะครับ ดูนะครับว่าไข่ของเราจะสุกหรือเปล่านะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับทำยังไงครับเราก็จะเอาภาชนะของเรานะครับ ใส่น้ำมันนะครับ เทน้ำมันลงไปแล้วนะครับ ครับผมจะเทน้ำมันลงไปประมาณนี้นะครับ เราก็จะวางลงไปในเตานะครับ เตาที่เราใช้ถ่านนะครับ นะครับ เราจะใช้เป็นกระดาษเช็ดชู่นะครับ เป็นเชื้อเพลิงนะครับ เราจะใส่ลงไปเลยนะครับ เช็ดชู่ของเราอมน้ำมันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้น้ำมันเป็นไข่นะครับ น้ำมันเป็นไข่ก็เลย ไม่ค่อยจะชื้นนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะจุดไฟนะครับ เราก็จะจุดไฟลงไปเลย ครับไฟ เริ่มติด ภาชนะของเรานะครับ เป็นกระดาษทิชชู่นะครับ เริ่มติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ มา ทอดไข่ดูครับว่าไข่ของเราจะสุกหรือเปล่าครับ ครับเดี๋ยวผมจะทอดไข่นะครับ ผมจะใช้ไข่2หน่วยนะครับ เพื่อ เอามาใช้มาทอดนะครับ นี่ครับ ผมทอดไข่2ลูกนะครับ นะครับก่อนที่ผมจะตีไข่ ผมจะเทน้ำมันลงไปในไข่สักหน่อยนะครับ เพื่อ เวลาเราทอดแล้วไข่จะไม่ติดกระทะนะครับ เราใส่เยอะนะครับ ใส่ สักหน่อยครับพอประมาณนะครับ เวลาเราทอดไข่จะไม่ติดกระทะนะครับ ครับไฟแรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากระทะตั้งก่อนนะครับ เพื่อให้น้ำที่เราล้างมาแห้งนะครับ นะครับเดือดแล้วนะครับ น้ำที่อยู่ในกระทะนะครับ ร้อนนะครับ ความร้อนนี่ใช้ได้เลยนะครับ ครับ ถ้าเราไปอยู่ กลาง ไร่หรือสวนนะครับ ที่เราไม่มีถ่านหรือไม่มีแก๊สเราก็สามารถ ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ เราเก็บน้ำมันที่เราเหลือใช้เข้าไว้นะครับ แล้วก็เอาไป ใช้แบบนี้นะครับ ได้นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะเทน้ำมันลงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอสักพักครับให้น้ำมันร้อนก่อนนะครับ ค่อยใส่ไข่ลงไปนะครับ ครับตอนนี้เราก็รอน้ำมันร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเทไข่ลงไปนะครับ นะครับไข่เดือดเลยนะครับ นะครับ เราประหยัดถ่านประหยัดแก๊สได้เลยนะครับ สบายเลยครับ ตอนนี้ เพื่อนๆเอาไปลองทำตามดูนะครับ ถ้าอยู่กลางไร่กลางนากลางสวนนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ถ่านใช้แก๊ส ถ้าเราไม่มีถ่านมีแก๊สเราใช้แบบนี้ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ฟืนใช้ถ่านนะครับ ครับ ไฟแรงใช้ได้เลยนะครับ นะครับ ไข่ของเราก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตักออกดูนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงครับ ไข่ที่เราใช้ทอดนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ สุกเลยนะครับ ไข่นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ที่เราจะใช้ถ่านใช้แก๊สนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองต้มไข่ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองต้มไข่นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ น้ำที่เราตั้งเขาไว้นะครับ เริ่มเดือดแล้วนะครับ นี่ครับ ครับ น้ำที่เราตั้งไว้เริ่มเดือดแล้วนะครับ ไข่ร้อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรารอสักพักนะครับ ให้รอให้ไข่สุกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าไข่จะสุกหรือเปล่าครับ ไข่ที่เราต้มไว้นะครับ น่าจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาไข่ไปปอกดูก่อนนะครับ ว่าไข่สุกหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ไข่ที่เราต้มไว้เมื่อตะกี้ครับ นี่เย็นแล้วครับ แต่ก็ยังร้อนอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองแกะดูนะครับ ว่าไข่ข้างในนี้จะเป็นยังไง สุกหรือว่าดิบนะครับ แกะง่ายอยู่นะครับ สุกนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ นะครับ ต้มไข่ก็ยังสุกอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ไข่ทอด นี่ครับ นี่ไข่ที่เราต้มนะครับ ใช้ได้นะครับ มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับตาแจมด้วยนะครับ แต่ก็ไม่มีประโยชน์คือว่าเวลาเราทำหม้อของเราก็ดำนะครับ เวลาเราทำควรจะใช้หม้อเก่าหรือว่ากระทะเก่านะครับ ที่เรามาเอามาทำกับข้าวนะครับ ถ้าเราใช้กับภาชนะใหม่ ๆ มาทำอาจจะก้นอาจจะดำได้นะครับ เราควรจะใช้หม้อเก่าหรือว่ากระทะเก่าๆที่เราเอามาทำนะครับ ครับคลิปนี้ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตาแจมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ